สายแสง แห่งการแบ่งแยกมาชัดเจนในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก้าวใหม่แห่งศรีวิไล จะเข้ายุคศรีวิไลครับ ประตูศรีวิไลกำลังจะเปิดกำลังยื่นกุญแจให้ทุกคนช่วยกันไขประตูศรีวิไลครับ นะครับ ถามว่าช่วงนี้เจอบ่อยก็ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วงเตรียมเปิดประตูศรีวิไลเราจะไขประตูศรีวิไลประมาณวันที่ห้าเดือนห้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าทุกคนก็ต้องช่วงนี้ก็เป็นช่วงชำระล้างพากันทำความสะอาดจิตสะอาดกายสะอาดใจเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็ เตรียมกุญแจศรีวิไลครับ อ่านศีลห้าของประการแล้ว <laughs> ศีลห้าของประการดุมากครับ
คำพูดองค์ครูปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในวันที่ สิบเอ็ด เดือนหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีนี้เจอกับกู ผู้ดูแลกรรม ปากไม่ดี แต่ให้ตัดลิ้นทิ้ง กินมากเกินไป ควักตับไตไส้พุงออกมาโยนทิ้ง มือไม่ดี ตัดมือทิ้ง เท้าไม่ดี ให้ตัดเท้าทิ้ง มึงเจอกับกูแน่นอน กูคือพระการสัญญาเทพบุตรโพธิสัตว์ ผู้มาชำระล้างแก่คณะศิษย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การดำเนินการปฏิบัติสิ่งในสิ่งข้อที่หนึ่ง ห้ามฆ่าสัตว์ ถ้ายังติดนิสัยชอบทำร้ายทำลายเข็นฆ่ากันเอง โรคภัยไข้เจ็บ เอ็น ผม ขน เล็บ กูจะจับมัดจับเผาให้หมดไม่ให้เหลือ ต้องปวดร้าวระบมทุกทรมาน ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าให้ถือเป็นการชำระกรรมในสิ่งข้อที่หนึ่ง ศีลข้อที่สอง ห้ามลักทรัพย์ในการลักทรัพย์ลักขโมยทั้งหลายจะทำให้หมดตัวสิ้นเนื้อประดาตัว เป็นโรคเรื้อน เป็นโรคเรื้อรัง เงินทองมีมากเท่าไหร่ ก็ใช้ไปจนหมด ไม่สามารถเหลือแม้กระทั่งกินอยู่ได้ต้องกลายเป็นขอทาน ผู้ใดผิดในสิ่งข้อที่สาม กูจะชำระล้างโดยการพรากของรักของหวง ของที่มึงรักที่สุดเจริญที่สุดในตัวความถือดีความประมาทจะพลัดพรากเอาให้มึงต้องนำตาอยู่กับความสุขทุกข์ทรมาน จนชีวิตหาไม่ตายตกไปอยู่ในกองคุ้มไฟในนรก ใครผิดสิ่งข้อที่สี่ กูจะถอนฟันให้หมดจากปาก กูจะตบให้ปากนอกและปากในไม่สามารถหุบลงได้ กูจะทำลายลิ้นที่รับรสไม่ให้เหลือ แล้วกูก็จะให้อ้าปากจนน้ำลายในปากแห้งผากเหมือนโดนย่างอยู่กลางกองไฟ สำหรับสิ่งข้อที่ห้าข้อสุดท้ายกูจะให้หลงมัวเมาจนโง่หัวไม่ขึ้นเกิดอัปยศขับรถชนกันตายชดใช้กรรมต้องง่อยเปลี้ยเสียขาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตศีลห้าข้อสำหรับกูแล้วต่างจากบุคคลอื่นเมื่อกูเป็นครูกูจะให้ชำระทันทีไม่รอวันเวลาเดี๋ยวนี้เวลานี้ปีนี้เพื่อให้สิ้นสุดลงสำนึกผิดได้ให้รีบสำนึกผิดให้เวลาสำนึกผิดสิบแปดวันรีบขอขมากรรมก่อนที่บทลงทัณฑ์จะลงโทษพวกมึงทุกคน
ก็เมื่อวานนี้ไลฟ์เรื่องของพระการเนาะพระการ ในพระสัญญาทั้งหมดอะพระการจะเป็นสาย dark ที่สุดคุณรู้เรียกว่าสาย dark เนาะสาย สายมหาปราบ นี่คือมหาปราบโดยแท้ครับ แต่ท่านท่านเก่งนะครับท่านสามารถนั่งอยู่บนไฟที่ร้อนที่สุด แล้วสามารถสร้างดอกบัว ให้ผุดกลางกองไฟได้ นั่นต้องอานิสงส์ของท่านต้องแรงกล้ามากครับท่านสามารถ สร้างบัวโพธิสัตว์ในขุมนรกแม้แต่พระมาลัยยังสร้างไม่ได้ นั่นก็อานิสงส์ของท่านต้องแรงกล้ามากครับบัวที่จะ ผุดในขุมนรกได้ มันยากยากแทบจะไม่สามารถทำได้ครับแต่ท่านสามารถทำได้นั่นคือท่านต้องเป็นผู้ที่ มีอะไรที่บริสุทธิ์มากครับ ท่านอาจจะเป็นผู้ที่บริสุทธิ์กว่าถึงธรรมะท่านจะดูดุเดือดเลือดพล่านนะครับแต่คุณรู้มองว่าธรรมของท่านเมื่อถึงแล้ว มันยังประโยชน์แม้แต่บัวยังผุดในขุมนรกได้เนี่ยไม่ได้เป็นธรรมดาครับ ไม่ธรรมดาแน่นอนแล้ววันนี้ก็เลยด้วยความพระเมตตาสัญญาที่พระพุทธเจ้าจึงให้รู้ถึงธรรมศรีวิไล ท่านทั้งหลายเมื่อรู้ถึงธรรมศรีวิไลแล้วนะครับ ธรรมศรีวิไลแล้วครับ ท่านจะไปกลัวเลยครับวันนี้ท่านเดินออกมาได้แล้ว เมื่อเช้าเห็นในที่คุณรู้โพสต์ไหมครับคุณรู้จะโพสต์กันว่า ตื่นได้แล้ว ตื่นจากความหลงงมงายมัวเมาหลอกลวง และศรัทธาโง่ๆ ตื่นขึ้นได้แล้ว ตื่นขึ้นมาสร้างโลกนี้ให้เป็นสวรรค์ อย่างที่ท่านตั้งใจได้แล้ว เราแค่คนไม่กี่คนแต่ถ้าเราเริ่มจากคนหนึ่งคน มันจะได้คนสิบคนถ้าเริ่มจากคนสิบคนเราจะได้คนร้อยคน ถ้าเริ่มจากคนร้อยคนเราจะได้คนพันคน มันอยู่ที่ว่าเราเริ่มแล้วหรือยัง คุณรู้จึงถามทุกคนว่า จงตื่นได้แล้วนะครับ เอ่อครูจะประกาศปิด TikTok ในสิ้นเดือนมกรานี้แล้วนะครับ ประกาศไม่ ไม่ลง TikTok นะครับ ก็แต่ว่าสมาคมทำต่อไปได้นะครับ เป็นการขยายธรรมนะครับ เพราะใน TikTok มันมีแอปพลิเคชัน มีการหลอกลวง มีการสนุกสนานเฮฮา มีอะไรเยอะแยะไปหมด ครูว่าจะประกาศปิด TikTok ตัวเองทั้งหมดนะครับ ถอด TikTok ตัวเองออกนะครับ เอ่อแล้วก็ เหลือการสื่อสารกับทุกคนเพียงแค่ Facebook และการติดต่อกับทุกคนเพียงแค่ ไลน์ กับโทรศัพท์นะครับ เอ่อยกเลิก YouTube ทุกชนิดนะครับ ออกจากชีวิตตัวเอง เพราะมันมีทั้งเรื่องจริงเรื่องไม่จริงเรื่องโกหกเรื่องเล่าเรื่องสมมุติ แล้วก็ เอ่อมันเป็นอุปสรรค ชีวิต นะครับ มันเป็นอุปสรรคชีวิตจริงๆนะครับ ดังนั้น ไม่มองในสิ่งที่ไม่ดี ไม่ฟังในสิ่งที่ไม่ดี ไม่พูดในสิ่งที่ไม่ดี ไม่คิดในสิ่งที่ไม่ดี และไม่กระทำในสิ่งที่ไม่ดี กริยาห้าประการนี้ หลายอย่างที่เป็นอุปสรรคก็ต้องตัดมันทิ้งไป โยนมันทิ้งไป นะครับ โยนมันทิ้งไป
แล้วก็ไปแล้วก็
ก็ให้ทางสมาคมเนี่ย ทางสมาคม เพราะว่าสมาคมมีทั้ง เอ่อหลายๆอย่างครับ คนเก่งเยอะมาก หลายๆคนเก่ง ตัดต่อได้ก็ตัดต่อเพียงแค่ไปลง เมื่อไปลงแล้วก็ลงทิ้งไป ไม่ต้องไปสนใจคอมเมนต์นะครับ จำไว้ครับ ถ้าท่านวุ่นวายกับเรื่องคอมเมนต์ ท่านมีความรู้สึกนึกคิดกับเรื่องคอมเมนต์ ปัญหาของท่านคืออุปสรรค เพราะท่านจะตัดความคิดในคอมเมนต์ไม่ได้ครับ วันนี้นะครับก็ขอบคุณพระ เมตตาปัญญานะครับเอ่อพระเมตตาพระปัญอ่านะครับปัญญาสัญญาโพธิสัตว์นะครับทั้งสองพระองค์นะครับที่ได้ให้เรารู้ถึงแนวทางของการปฏิบัติธรรมศรีวิไล ธรรมที่ทำให้โลกนี้สดใส ธรรมที่ให้เราทุกคนรู้ว่าทุกขณะจิตที่เราก้าวเดินที่เราหายใจล้วนแล้วแต่ได้อานิสงส์ทั้งหมดเลย นี่คือธรรมที่หาไม่ได้ และมันเป็นธรรมที่ประเสริฐที่สุด แม้แต่ขอทานยาจกทวิภพและเด็กแรกคลอดก็ทำได้ เด็กร้องไห้คายคาร์บอนไดออกไซด์เดินอุ้มลูกไปตามต้นไม้ ที่ร่มเย็นแกว่งไกลเปตามนอน เสียงเด็กร้องทำให้ต้นไม้สดชื่น เด็กหายใจทำให้ต้นไม้ได้รับคาร์บอนไดออกไซด์ เป็นทานโดยการให้ โดยที่ไม่ต้องแสวงหา เด็กแรกคลอดยังทำได้เลย คลิปนี้ แทบจะเป็นคลิปที่เหมาะสมกับทุกๆคนทุกๆสถานที่ นะครับ บางครั้งบางทีครับ เรามัวแต่มองว่าโลกนี้ต้นไม้เยอะไปมันรกรุงรัง นู่นนี่นั่นเราหวังแต่ประโยชน์ว่าในบ้านต้องจริงๆแล้วครับถ้าเราไม่ติดแอร์เลย มีต้นไม้นะครับที่สามารถคุม คุมแดดคุมเงาได้และมีสายลมที่ดีแต่ในกรุงเทพในเมืองใหญ่ๆคงทำไม่ได้เพราะมันโดน โดนบังด้วยตึกรามบ้านช่องหมดนะครับ ดังนั้นถึงบอกกับทุกคนว่าเอาละครับ วันนี้เมื่อท่านรู้จักธรรมศรีวิไลแล้ว จงเป็นคนศรีวิไลเถิด เป็นคน ศรีวิไลไปด้วยกันและเราจะไขประตูศรีวิไลไปพร้อมๆกันคลิปนี้ฟังแล้วฟังอีกฟังให้ครบท่านจะรู้เลยว่าอ๋อที่ฉันทำไปฉันดีใจมากเลยฉันได้ทำอานิสงส์แล้วฉันได้สร้างบุญแล้วโดยที่ท่านไม่เคยรู้ตัวมาก่อนนะครับ